เอามาดูมาเอาเดี๋ยวเราถามโอ้นี่ต้องบอกว่าแฝดมหาปลัยจริงๆเลยนะเนี่ยอ่าคนแรกเนี่ยก็คือแสนเก่งใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็สองน็อกนะ แล้วก็อันนี้คือแสนไกล นี่ก็คือคู่แฝดนะฮะคู่แฝดมหาปลัยนะนี่ก็ศอกศอกน็อกเลยว่า
ศอกศอกแตกศอกแตกแล้วเราก็เดินใส่เลยครับ
เดินเดินใส่ก็คือเดินเดินต่อยหมัดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวให้เอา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 ฟันยางออกก่อนจะได้ จะได้พูดชัดๆหน่อย
เอาฟันยางมาก่อนลูก
โอ้โหคู่แฝดนะฮะคู่แฝดนรกแตกเลยจริงไอ้แสนไกลตอนที่ก่อนก่อนน็อกนี่เราเราเราเป็นรองเขาอยู่
ใช่ครับผมดูครับ
ลองเป็นรอง
ประประมาณ
ผมดูผมดูผมดูบรรยากาศตลอดครับ
รู้เลยเอ้ยชกไปดูไปเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เป็นมวยอา
จังหวะจังหวะก่อนในผมก็ดูราคาตลอดครับ
เหรอ เป็นมวยอัจฉริยะจริงนะนี่ดูคือดูดูดูเซียนเล่นด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าเราจะได้ต่อยตามใช่ครับ
รู้ว่าเราเป็นรองไปต่อ
เราจะได้ต่อยตามเกมครับ
ตอนนั้นนี่เราเราเป็นรองอยู่ประมาณสองสองสามช่วงตัว
ใช่ครับ
ก่อนน็อกนะ
ใช่ครับ
ก่อนน็อกนี่โดนขวางแทงขวางแทง ตอนนั้น ตอนนั้นเราเราเราคิดมาแก้สถานการณ์ยังไง
ก็ไม่กังวลครับเพราะแค่ยกสองอยู่เลย
เหรอ
ครับ
มันเลยอีกสามยกอะนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวถ้าเดินเร่งเขาก็หมดเองครับ เราก็เรื่อยๆตามเกม้ไป
โอ นี่นี่นี่ไม่ไม่บอกเราก็สักคำเลย
ไปลองเยอะครับ
เอ้า จังหวะจังหวะน็อกนี่มันยังไงเอาบอกบอกอีกทีสิ
จังหวะ
จังหวะที่ศอกก่อน
เห็นเขาเห็นแผลแตกแล้ว
เขา ใช่ครับ ผมตอนแรกขาขาปุ๊บ
อ่าเราเตะเตะขา
เขาก็ระแวงขาแล้วเราก็ขึ้นบนพอขึ้นบนเขาแตกแล้วเขาก็
อ่า
พอจังหวะแตกเขาใจถอดแล้วผมก็ใส่ใช่ครับ
คือรู้เลยใช่ไหม
แตกใช่ครับตอนแผล
โอ้นี่นักมวยเขาจะรู้กันเองนะบนเวที จังหวะจังหวะน็อกเนี่ยคือปล่อยฟันศอกแตกแล้วแล้วก็ต่อยหมัดหมัดไหนขอโทษนะหมัดไหน
ใช่ วันนี้ครับ
หมัดนี้หมัดขวา
ครับ
เอ้ตกลงเราเป็นมวยหมัดหรือมวยศอกหรือมวยอะไรเนี่ยเอา
ผมตามบรรยากาศแล้ว
ครบเครื่องครบ คือเป็นมวยครบเครื่อง
ฝีฝีมือก็ได้ครับ แต่ว่าส่วนมากถนัดฝีมือมากกว่า
เอา เอาล่ะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุสิบหกครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
นครราชสีมาครับ
อ๋อหลานยะโมเอาตกลงใครเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยเอา
นี่พี่ครับ
ฮะใครเป็นพี่เป็นน้อง
แฟนแฟนน้องต่อยก่อน
นี่น้องครับนี่น้องนี่พี่
อันนี้เป็นพี่นะ
ครับ
เราเป็นน้อง เราถีบพี่ออกมาก่อน เอาบอกพี่น้องติดตามหน่อย วันนี้ทำได้สำเร็จ
ก็
ขอบคุณพี่น้อง
แล้ว
วันนี้แฟนคู่ผมทำสำเร็จนะครับ
ชาวโคราชนะ
อ่า
เดี๋ยวแฟนคู่ผมจะกลับมาอีกครั้งครับ แล้วก็อยากดังเหมือนรุ่นพี่ พวกแฝดคุณศึกเล็กคุณศึกน้อย
รุ่นพี่ใคร
พวก
อ๋อ อันนั้น อันนั้น อันนั้นเขาเยอะอะไรเนี่ย
เขาอายุสิบเจ็ดสิบแปดแล้วครับสิบแปด
เขาสิบเจ็ด แต่เราเนี่ย
สิบหก
สิบหกโอ้อันนี้
อยากดัง อยากดังเหมือนรุ่นพี่พวกพี่ๆเขา
เอาละอันนั้นแฝดกันนวลเนาะ ของเราแฝดอะไร
แฝดโคราชครับ
แต่โคราชครับ
แฝดโคราชอยู่อำเภออะไรฮะ
เบอร์คงครับ
เอาแฝดแฝดคงแล้วกัน
ครับ
นะอันนั้นก็แฝดขนวนเราแฝดคงเนาะ โอ้วันนี้ทำสำเร็จทั้งสองคนเลยนะ เอาแสนเก่ง
ขอบคุณขอบคุณแฟนมวย
บอกบอกแฟนมวยหน่อยเอา
ครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจผมออกไปต่อไปผมสองคนจะทำผลงานให้ดีกว่านี้ครับ
ทุกคน
ครับผมอ้าวเราหัวหน้าค่ายมาไหมเนี่ยโอ้โอ้หัวหน้าค่ายเหรอ
ครับผม
โอ้รู้ไหมว่าเป็นหัวหน้าค่ายนักมวยเงินแสนนี่นี่เอาอนาคตนี่เขาใช้อะไรแน่นอน
ครับเพิ่งเอามาดูแลเองครับ เมื่อก่อนก็อยู่กับพี่
โอ้ มองอนาคตน้องไงเอาบอกบอกบอกแฟนมวยหน่อย
ก็ ก็ตามสถานการณ์นะครับ เพราะว่าเด็กกำลังโตด้วยเรียนด้วยหลาย
ฮะ เออเออเออ
ๆอย่างองค์ประกอบมันหลายอย่างครับ ต้องดูแลกัน
เรียนเรียนเรียนชั้นไหนแล้วเนี่ย
เรียนอยู่ม .5 ครับ
มห้าทั้งสองคนเลยนะ
โรงโรงเรียนภู่วิทยาครับ
โรงเรียนภู่วิทยาโนนแดงครับ
โอ้ ในในโรงเรียนมีนักมวยทั้งหมดกี่คนหรือว่ามีแค่แค่
สองคนสอง นักมวยสองคนใช่ครับ
มีแค่เราสองคนนี่
เป็น
เหรอ
ใช่ครับ
คนอื่นเขาไปเล่นฟุตบอลเล่นเทควันโดเล่นอะไรหมด
เป็นตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมาด้วย
โอ้โห
ต่อยมวยเยาวชน กีฬาแห่งชาติ
เนี่ยหน้าตาดีด้วยนะเนี่ยน้องน้องหน้าตาดีด้วยผมโงเฮงดี
ครับ
นะเอาละครับโอ้ฝากแฟนมวยติดตาม
ครับ
แฝดแฝดคงหน่อยเอา
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแสนเก่งแสนไกล
อ่าแฝดคงแฝดคง
แปดเมืองคงนะครับ
นะ <laughs> แฝดเมืองคงเฮ้ยแฝดคงหรือแฝดเมืองคงอำเภออะไร
แปด อำเภอคงครับแต่แถวบ้านเขาเรียกว่าเมืองคง
อำเภอคง อ๋อแฝดเมืองคงแล้วกันนะ
ใช่ครับ
เอาละครับผมอ่าขอบคุณมากครับยินดีด้วย
ครับ